ครับ เชิญครับนี่ครับวันนี้ แกงส้มครับปลาทู แบบนี้บองบอง นี่ครับแกงส้มปลาทูนะ สวัสดีถึงนี้ครับ นี่ ต้มเตะครับลวกครับต้มเตะแบบวัดใส่ปลาหมึกกันแต่ว่าก็มี บวบผักกูดนะครับลูกเครือ เครือยาวนี่ นะครับผักนอกวันนี้มีถั่วกับแตงครับไม่ได้มีผักบานๆมาก นี่แต่ร้อนดีนี่ มา นี่แกงส้มปลาทูหรือว่า มันแกงกับแตงนะครับมันร้อยอ่ะ ผม เกลือนี่วัวมันตั้งแต่ก่อนแล้วเอาเนื้อมันเนื้อนะ มาตาครับ นี่ ก็อยากคำนี้ก่อนนะครับ เชิญครับทุกคน ว้าว ตุ่นส้มด้วย อืม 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 อร่อย มา อืม อร่อย เปรี้ยวอะไรเปล่า